สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแพ็กการ์ดกันนะคะอุ๊ยหนาวไปปิดพัดลมก่อน วันนี้เราก็จะมาแพ็กการ์ดนะคะ แพ็กการ์ดเราทำคลิปวิดีโอหลายคลิปแล้ว และเราก็จะมารีวิวการ์ดแต่ละอย่างนะคะ แรกเรามีการ์ดแฮร์รี่พอตเตอร์ มีหลายการ์ดเลยนะคะ อันนี้คงจะเป็นแบบ สี่สิบสี่ ใบ มั้ง อันนี้คือการ์ด aespa นะคะ อันนี้เราเพิ่งซื้อใหม่ค่ะ อันนี้คือเราต้องแบบ เก็บไว้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่เคยแพ็คมาก่อน แล้ววันนี้ เราก็จะมีการ์ด Baby Monster ด้วยนะคะ ใส่แฟ้มเรียบร้อยค่ะ เพราะตอนก่อนเราไม่เคยมีแฟ้มนะคะ งั้นเรามาแพ็คการ์ด aespa กันนะคะ แรกเราต้องแบบเยอะๆเลยค่ะ แรกก็ต้องฟุบ ฟุบ ฟุบ อันนี้แหละ อันนี้ เสร็จแล้วค่ะ เป็นแบบแพ็คแบบครบ ชุดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบ อันนี้คือหน้า อุ้ย ทุกคน การหล่นเฉยเลย ก็จะมีอันนี้ มีอันนี้ อุ้ย คนนี้สวยนะ แล้วก็มี อุ้ย ตกอะไรกันนะกันนะ มีคนนี้เนาะคะคนนี้สวยมาก แล้วก็มีคนนี้ คนนี้ อุ้ย คนนี้ นี่ทุกคน งั้นเรามาเริ่มใส่ แฟ้มกันเลยค่ะ เฮ้ยทุกคน แฟ้มเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ไม่ใส่เข้าไปก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวให้เวลาไป ให้เวลาเราไปใส่แฟ้มก่อนนะคะ เพราะว่าแฟ้มเราไม่ไม่ค่อย ใช้เวลาหน่อยนะคะ อืมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาโชว์ให้ดูนะคะ เรามีคนนี้ คนนี้ คนนี้ มีหลายคนเลยค่ะ กล่องอะเราจะใส่นี้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นถุงปิดท้ายนะคะ แต่เราต้องเอาของแถมนะคะ มาใส่ในนี้ เพราะเราเหลือนะคะ เราเหลือปกติเลย แต่กำลังนั่งดูช่องตัวเองอยู่นะคะ เดี๋ยวตั้งต่อเลยค่ะ แรกเราก็จะต้องใส่การ์ดเข้าไปในนี้นะคะ เอาการ์ดรวมไว้ข้างหน้านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบจะไม่รู้ ปิดเลยสวยทุกคน ต่อมาเราก็ต้องของแถมนะคะ ของแถมเราก็จะ มีเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้อง แถมเยอะๆด้วยค่ะ หมดถุงหมดนี้ก็ได้นะ แต่ถุงมันใส่ไม่ ทุกคนแกะออกไม่ได้ เออนี่แหละ ใส่ชิ้นแรก ชิ้น สอง ชิ้นนี้ ไม่ใส่ไม่ได้ ใส่ชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้าโอ้ทุกคน เต็มแล้วอันนี้ใส่ไม่ได้ ตรงนี้พอ นี่ก็ได้แบบนี้นะคะก็ต้องเอา อันนี้ไม่ไหวอะทุกคนไม่ได้ ต้องเอาอันอ้วนๆออก เอาอันแบนๆใส่ไปพอ วิทุกคนไม่ได้ไม่ได้ มันต้องใส่แบบที่ดีๆอะทุกคนใส่นี่ใส่เข้าไป แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แรกเราก็มีถุง แล้วก็ต้องแถมอีกนะคะแถมโดยการใส่การ์ด Baby Monster เข้าไป แถม อันนี้แรกก็ต้อง ต่อหน้าด้วยก็เป็นแบบพวกแถมแบบนี้ หมดนี่นะคะเดี๋ยวค่อยบอกนะคะอันนี้ก็จะไว้หลังสุดนะคะ อุ๊ย อุ๊ยปิดซิปก่อน นี่ ทุกคนมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้หมดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ากี่บาทไทยกี่บาท หมดนี่นะคะทุกคน หกสิบบาทค่ะ ถูกๆเพราะการ์ดเราให้ไปเยอะหน่อยนะคะการ์ดงั้น เดี๋ยวเรามาทำคลิปวิดีโอเปิดดูกันค่ะ คลิปวิดีโอต่อเนื่องนี้คือคลิปวิดีโอแบบเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเปิดการ์ดจากคลิปนะคะจากแบบครั้งที่แล้วนะคะแต่เป็นคลิปเดียวกันนะคะพวกนี้ แล้วก็จะมาแกะนะคะเห็นว่าเราแพ็คการ์ดครั้งที่แล้วแล้วเราไม่ไหวเราก็เลยถึงต้องแกะ แรกก็ต้องเอาพวกการ์ดออกเดี๋ยวเรามานับกันนะคะว่ามีการ์ดกี่ใบ แถม การ์ด กี่ใบ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เหมือนเราลืมตัวหนึ่งไปอะคน เฮ้ย สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าเก้าอันค่ะเก้าใบ ไม่ได้ขนาดนั้นนะอุ้ยนี่ไงทุกคน สิบใบ สิบใบอะทุกคนคุ้มมากสำหรับหกสิบบาทอะ แล้วก็ของแถม พอฟรีมันเนี้ยมันดีค่ะแล้วก็จ่ายค่ากล่องด้วยนะคะ คือต้องคุ้มๆนะคะ นี่ก็จะมีแบบของแถมอีกเยอะเดี๋ยวเราใส่ไว้ในแบบ อัลบั้มของเรามันน่ารักมากค่ะ อุ้ยปิดยังไงอืม นี่ค่ะการ์ดเอสปา <laughs> เดี๋ยวต้องเก็บก่อนนะคะ สวยมาก จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ เดี๋ยวทำแพ็กการ์ดอีกนะคะ ใครอยากให้เราแพ็กการ์ดอีกก็บอกเลยนะคะ เพราะเราสามารถแพ็กได้เต็มที่เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในคลิปวิดีโอนั้นจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งนี้หรือครั้งที่แล้วดีกว่าคะ